ถ้าเราเข้าใจธรรมะจริงๆและเราจะไม่มีการคิดเรื่องที่จะทำให้เราเกิดความทุกข์ เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยทั้งสิ้น ถ้าเราเกิดถูกใครทำร้าย ไม่โกรธแม้แต่คนที่ทำร้ายเราค่ะเพราะเหตุว่า เป็นกรรมของเรานี่แน่นอนที่สุดนะคะ ถ้าไม่ใช่กรรมของเราที่จะถูกทำร้ายเขาก็ทำร้ายเราไม่ได้ คงจะได้ทราบว่ามีการยิงผิดตัวบ้างมีอะไรบ้างใช่ไหมคะนี่ก็แสดงเห็นว่าถ้า ไม่ถึงเวลาที่กรรมจะให้ผลแล้วใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ ถ้าถึงเวลาที่กรรมจะให้ผลนะคะไม่ต้องมีใครทำให้เลยเราตกกระไดเองก็ได้ ขับเครื่องบินไปเครื่องบินตกก็ได้หรือว่า ตกภูเขาตกอะไรก็ได้ทุกอย่างเป็นโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาแล้วทำไมเราไม่โกรธเวลานั้นแต่เวลาที่เราคิดว่ามีคนอื่นทำร้ายเราเราโกรธ นี่แสดงเห็นว่าเรายังไม่เข้าใจเรื่องของกรรมจริงๆแต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องของกรรมนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยต้องเกิดขึ้นตามกรรมของเราเราจะไม่มีความน้อยใจไม่มีความเสียใจไม่มีความขุ่นใจว่าเพราะคนโน้นหรือเพราะคนนี้จะไม่มีคำว่าเพราะคนอื่นแต่ว่าจะเป็นเพราะกรรมของเราเอง เพราะฉะนั้นที่เขาถามกันว่าทำไมถึงต้องเป็นเราแต่ทางธรรมะจะต้องตอบว่าเพราะต้องเป็นเรา เพราะว่าเราทำเหตุเพราะฉะนั้นเมื่อถึงคราวที่จะได้รับผลก็ต้องเกิดผลซึ่งเมื่อเราทำมาแล้วก็ต้องเป็นเราที่จะได้รับแต่ให้คนอื่นได้รับได้ยังไง แล้วเราจะไม่ขุ่นเคืองคนอื่น เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะเขาค่ะแต่เป็นเพราะกรรมของเราจริงๆเพราะฉะนั้นเราทุกคนในขณะนี้นะคะที่ยังสุขสบายไม่เดือดร้อนเพราะกุศลกรรมที่ได้ทำแล้ว แต่เราจะเป็นผู้ที่ไม่ประมาทเพราะเหตุว่าเราก็ได้เคยทำอกุศลกรรมมาแล้วมาก ในชาติก่อนๆนั้นก็พร้อมที่จะให้ผลได้ แม้แต่พระชาติสุดท้ายที่ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วอดีตกรรมก็ยังให้ผล พระผู้มีพระภาคเองก็ทรงประชวร ถูกท่านพระเทวทัตกลิ้งหินถูกพระบาท ห่อพระโลหิตนี่ก็แสดงเห็นว่าทุกคนเนี่ยค่ะหนีกรรมไม่พ้น ยิ่งเห็นกรรมแล้วก็รู้ว่าคนอื่นทำร้ายเราไม่ได้เลยนอกจากกรรมที่ได้ทำมาแล้วให้ผล เราก็ยิ่งเป็นผู้ที่ไม่ประมาทนะคะแล้วก็จะเป็นผู้ที่กระทำกรรมดีเพิ่มขึ้น ซึ่งจะไม่เดือดร้อนกับใครเลยเมื่อเป็นกรรมดีดีทั้งกับตนเองและกับคนอื่นด้วย